สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยักหนี แน่นอน วันนี้ก็เป็นวันที่ตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างอัศวินจักรกล UR เข้าสู่เซิร์ฟ ผมก็จะพลาดไม่ได้ที่จะมาจัด passive สอง เอาละตอนนี้ตัวดำทั้งหมดผมก็พร้อมที่จะทำงานแล้ว มาดูกันว่าตัวละครใหม่จะโหดขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ค one punch man เราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยักหนีแน่นอนวันนี้เราอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นี่ครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างอัศวินจักรกลหรือว่าอัศวินขับเคลื่อน UR เข้าสู่เซิร์ฟนะครับผมก็จะมาจัด passive สองให้ทุกคนได้รับชมนะครับแต่ว่าก่อนที่ไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะครับตอนนี้ก็ใกล้ที่จะ สองหมื่นแปดพัน แล้วนะครับก็ต้องขอบคุณทุกการติดตามมากนะครับส่วนใครที่อยากได้อัศวินจักรกลนะครับสามารถไปเติมได้ที่ ยี่สิบสี่ Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับก่อนอื่นเนี่ยครับ นี่คือตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างอัศวินจักรกลหรือว่าอัศวินขับเคลื่อน UR เนี่ยวันนี้ตัวของผมก็พร้อมที่จะทำงานแล้วนะผมเตรียมไว้สามร้อยหกสิบไว้นะครับดังนั้นผมจะมาจัด passive สองนะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะก็ต้องเดินมาที่หน้าสุ่มก่อนเลยนะตอนนี้เป็นเวลาตีสี่เนี่ยทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะจัดที่สิบใบแรกนะก่อนอื่นเนี่ยครับผมจะทำสูตรนะครับสูตรที่ผมทำบ่อยๆก็คือขยี้รูตูดครับมาครับแล้วก็กดสุ่มนะครับคือกดนิ้วโป้งค้างไว้นะอ่ะมาดูกันว่าสิบใบแรกของเราเนี่ยจะได้หรือเปล่านะกดค้างไว้ประมาณ เจ็ดชั่วโมงอ่ะมาจุ่มเข้ามานะครับโอเคมาดูกันว่าต้นเดือนนี้ครับของเราเนี่ยเราจะเกลือหรือเปล่านะโอเคมาถึงเราได้สองม่วงนะครับมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่าโบ๊ะเข้ามาหนึ่งทีฟูบุกิเนี่ยกับปลาหมึกโอ้โหสิบใบแรกนะครับได้มาสามเศษโอเครอบที่สองนะครับจะต้องมาแล้วนะผมขอลูกแก้วสามลูกนะขยี้รูตูดแล้วก็ลูดรูตูดแบบสวนขึ้นนะครับแล้วกดข้ามไปนะครับรอบที่สองจะได้หรือเปล่านะครับโอ้โหได้ถึงก็ได้เป็นบอลทองนะครับกับไอ้มวยนะครับโอเครอบที่สามต้องมานะครับรอบนี้ปึ๊บมาครับเดี๋ยวผมจะวาดหัวใจนะครับที่ตูดซ้ายของไซตามะแล้วกดข้ามนะครับนี่เป็นสูตรเหมือนกันนะครับในรอบที่สามนะโบ๊ะเข้ามาหนึ่งทีนะครับเป็นบูไฟเนี่ยโอเครอบที่สามก็ยังไม่ได้นะครับรอบที่สี่ต้องมานะครับโอเคมา ปึ๊บรอบนี้นะครับจะต้องรูดรูตูดแบบสวนลงนะครับแล้วก็กดหมัดนะปึ๊บกดแค่ครั้งเดียวพอนะครับอันนี้คือสูตรนะครับสูตรมามาสี่รอบแล้วนะคือยังไม่ได้เฮียอะไรทั้งนั้นนะครับปึ๊บมานะครับตอนนี้เป็นสีม่วงนะครับร่วงมาจากฟ้านะปุ๊บปุ๊บปาปาโบบาโบบาเข้ามาโบเนี่ยเป็นไงหนึ่งทีเป็นไงสมายแมนโอเค รอบที่ห้าต้องมาแล้วจังหวะนี้นะครับปึ๊บมารอบนี้ผมจะว่าเป็นดาวนะครับตรงรูตูดเลยนะโอเคผมว่าดาวใส่กดข้ามนะครับในรอบที่ห้านะได้แน่นอนนะปึ๊บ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 โบเข้ามาหนึ่งทีนี่ไงได้แน่นอนนะเป็นอีไอนะคือเราได้มาห้าเศษไงแต่คือเราอยากได้ลูกแก้วสามลูกไงรอบที่หกจะต้องมาแล้วจังหวะนี้นะฟึบมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะวาดหัวใจที่กลางรูตูดนะแล้วกดข้ามนะครับรอบนี้มาแน่นอนนะมันเป็นสูตรนะฟึบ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 สูตรอะไรล่ะสูตรนี้ได้ปูมาสองตัวนะถือว่าไม่ค่อยแจ๋วสักเท่าไหร่นะรอบที่เจ็ดจะต้องมาแล้ว รอบนี้ไม่ต้องยุ่งกับตูดไซตามะแดงสิ้นนะครับเพราะว่าเราจะทำสูตรพิเศษนะครับฟึบกดนิ้วโป้งกดนิ้วโป้งแล้วก็กดนิ้วโป้งแล้วกดนิ้วโป้งสามตำแหน่งนะเพื่อที่จะดึงดูดลูกแก้วนะคอยดูนะรอบที่เจ็ดยังไงก็ได้แน่นอนนะสีทองนะซึ่งเป็นร่างแรกนะฟึบฟึบฟึบโบ๊ะเข้ามาหนึ่งทีเป็นไงปีศาจจำนวนมากโผล่ออกมาใช่ปีศาจจำนวนมากอะแต่กูอยากได้ลูกแก้วไงโอเค transform silver เนี่ยเป็นอัศวินขับเคลื่อนร่างแรกนั่นเองเนี่ยฟึบมาหนึ่งทีนะปั๊บโอเคเราได้หินฮีโร่ครับได้หินฮีโร่มาหนึ่งนะในรอบที่เจ็ดแต่ผมอยากได้เป็นลูกแก้วมากกว่านะครับในรอบที่แปดจะต้องมาแล้วครับจังหวะนี้ครับโอเคปึ๊บรอบนี้เราต้องขยี้รูตูดนะทำเหมือนท่าของพันปักษานะเพราะว่ามันจะเป็นแบบว่า skill ของอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยฟึบรอบที่แปดครับเกลือครับไม่ได้ครับรอบที่เก้าต้องมาแล้วจังหวะนี้ จะบอกนะว่าต้นเดือนนี้กูจะล้างตู้แต่วันเลยวาดดาวครับแล้วกดข้ามครับฟึบเข้ามาในรอบที่เก้าครับฟึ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 บโบ๊ะเข้ามาหนึ่งที ว้ายรอบที่หนึ่งร้อยใบนะเริ่มสุ่มจนเหนื่อยนะตอนนี้เหนื่อยแล้วนะเออขยี้รูตูดแล้วก็สวนขึ้นไปหนึ่งทีแล้วกดข้ามปึ๊บในรอบที่สิบปับปับโบ๊ะเข้ามาหนึ่งทีไม่ได้นะกูจะรู้อ่ะ <laughs> ได้มาห้าเศษนะเออนี่ร้อยใบเลยนะทุกคนโอเค ร้อยสิบใบไปอะไรก็เกิดขึ้นได้เกมเอ้ยเกมมีสุ่มนะกดจิ้มรูตูดไปหนึ่งทีแล้วกดหมัด รอบนี้ได้นอนให้ขนาดผมกดสูตรแบบว่ากดนิ้วโป้งค้างไว้แล้วยังออกยากเลยนะเออมันอาจจะปรับเรทแล้วก็ได้นะสำหรับเกมนะโอเคมาถึงล่วงมาเป็นสติงเกอร์แล้วนะปึ๊บในรอบที่ร้อยสิบใบครับเกลือครับร้อยยี่สิบจะต้องเข้าแล้วนะจังหวะนี้อย่าบอกนะว่าผมจะได้ล้างตู้รุ่นรูตูดแบบส่วนขึ้นนะครับแล้วก็กดข้ามปึ๊บร้อยสิบร้อยสิบเอ้ยร้อยยี่สิบโบะเข้ามาหนึ่งทีนี่ไงข้าจะบวกขยี้แกให้เป็นจุนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะกูสุ่มอัศวินกับเครื่องมึงออกราชาทะเลได้ยังไงก่อนฮัลโหลเฮ้ยออกราชาทะเลได้ไงก่อนเนี่ยร้อยยี่สิบใบนะผมยังไม่ได้ลูกแก้วสักลูกเลยนะทุกคนร้อยสามสิบต้องมาแล้วเฮ้ยฮัลโหล จี เอ็ม ฮัลโหล จี เอ็ม ฟุบขยี้รูตูดขยี้รูตูดฟุบแล้วกดข้ามนะผมรู้สึกว่ากดข้ามจะดวงดีนี่ไงหินฮีโร่เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยกูจะทำ part สองกูเอาลูกแก้วสามลูกนี่ร้อยสามสิบใบแล้วแม่งได้หินฮีโร่สองเม็ดร้อยสี่สิบต้องมาละรู้สึกว่ากดข้ามจะดวงดีนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะวาด เราวาดเป็นหัวใจที่ตูดขวานะรอบนี้ได้แน่นอนนะร้อยสี่สิบนะครับฟึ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 บได้มวยมาสามตัวนี่มันแก๊งนักมวยนี่หว่าเดี๋ยวก่อนนะรอบที่ร้อยห้าสิบแล้วนะฮัลโหล อ่ะคราวนี้ผมวาดหัวใจสองดวงครับ แล้วกดข้ามไปเลย ปึ๊บร้อยห้าสิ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 บอื้อหือ ยังไม่ได้เลยนะร้อยหกสิบจะต้องมานะ โอเครอบนี้แหละต้องได้แน่นอนนะวาดดาวนะครับปุ๊บวาดดาวกลางรูตูดแล้วกดข้ามไปนะครับในรอบที่รอไอ้หกสิบใบโบะไม่ได้นะร้อยเจ็ดสิบจะต้องมานะกูจะล้างตู้แล้วนะฮัลโหล นี่ร้อยร้อยเจ็ดสิบนะถ้ายังไม่ออกลูกแก้วนี่คือ โอ้โห ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดนะโบะ เรียบร้อยนะมาดูกันว่าร้อยแปดสิบใบของเรานะ เราจะได้ลูกแก้วหรือเปล่านะครับเพราะร้อยแปดสิบเรายังไม่ได้ลูกแก้วเลยนะโอเควาดหลักวาดเป็นหัวใจนะครับที่ร้อยแปดสิบโบะนี่ไง โอ้โหลูกแก้วลูกแรกนะครับออกมาตอนร้อยแปดสิบกูจะรู้อ่ะเท่ากับว่าการันตีเราได้ลูกแก้วมาแล้วนะเท่ากับเราขาดลูกแก้วอีกแค่ลูกเดียวนะไปต่อนะร้อยเก้าสิบจะต้องเข้าแล้วนะจังหวะนี้โอเคเดี๋ยวผมจะวาดดาวตรงรูตูดตรงรูขี้ใช่ไหมว่ารูขี้แล้วกดข้ามนะครับฟึบมาโบะโอเค ปับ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 ลูกแก้วไหมได้มาห้าเศษนะ รอบที่สองร้อยนะสองร้อยนะเออเดี๋ยวรอบนี้เราจะไม่ทำอะไรกับตูดเด็ดขาดนะครับผมจะกดนิ้วโป้งกดนิ้วโป้งแล้วกดนิ้วโป้งแล้วกดข้ามนะอันนี้คือเบิ้ลสี่ step นะครับเป็นสูตรเบิ้ลสี่ step ในรอบสองร้อยนะเพราะว่ารอบนี้จะดึงดูดลูกแก้วให้กับเรานะครับเราต้องได้ลูกแก้วแล้วเราก็จะทำการปลุกตื่น passive สองนะโบ๊ะเข้ามาหนึ่งทีเป็นไงไม่ได้ไงได้มาห้าเศษนะครับรอบที่สองร้อยสิบใบเฮ้ย รุ่นรูตูดแบบส่วนขึ้นเนี่ยฟุบแล้วกดข้ามรอบที่สองร้อยสิบใบได้หรือเปล่า มีปีศาจจำนวนมากโผล่ออกมาโอเค transform silver ตัวที่สองนะครับในรอบสองร้อยสิบใบนะโอเคปึ๊บโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะสองร้อยยี่ต้องมานะสองร้อยยี่แล้วนะฮัลโหลฮัลโหลนี่กูตื่นมาตีสี่เพื่ออะไรเนี่ยในเมื่อเปิดตอนไหนก็เกลือเหมือนกันนะเออปึ๊บโบ๊ะเข้ามาหนึ่งทีไงว้าย สองร้อยสามสิบนะ เริ่มเริ่มจะได้กลิ่นเกลือแล้วขยี้เลยขยี้รูตูดเลยเพราะว่าเกลือจัดนะครับสองร้อยสามสิบละปึ๊บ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 บับบับบับโบ๊ะไม่ได้ สองร้อยสี่สิบนะครับทุกคนว้ายหัวใจนะครับกลางรูตูดแล้วกดข้ามปึ๊บ หินฮีโร่ โอ้โหหินฮีโร่สองเมตรกูจะร้องไห้ สองร้อยสี่สิบใบ ได้หินฮีโร่สองเมตรแต่ที่มึงออกลูกแก้วให้กูเม็ดหนึ่งกูจะดีใจกว่านี้แม่งเอ้ยสองร้อยห้าสิบไอ้เวร สองร้อยห้าสิบใบนะทุกคนตอนเนี้ยโอ้ข้าวกูว่ากูได้ล้างตู้แน่นอนเลยครับจังหวะนี้ปึ๊บโบ๊ะเข้ามาหนึ่งที สองร้อยหกสิบแล้วนะ เฮ้ยจะบอกนะว่าวันที่หนึ่งคือวันล้างตู้ก็กาดหัวใจไปหนึ่งทีเลยฟึบ สองร้อยหกสิบนะครับทุกคนเท่ากับว่าลูกแก้วแม่งไม่ออกเว้ย สองร้อยเจ็ดสิบเว้ย เออสองร้อยเจ็ดสิบปุ๊บวาดหัวใจแล้วกด กดเบิ้ลหมัดแม่งเลยว่ะเริ่มหมั่นไส้แล้วตั้มเข้าไปนะที่อุกกาบาตนะเออโอ้ยสีทองว่ะ สีทองจะร้องไห้นะบากเข้าไปหนึ่งทีเป็นไงปีศาจจำนวนมากอะไรของมึงนักหนาเนี่ยนี่ร่างแรกร่างแรกตัวที่สามนะครับในรอบสองร้อยเจ็ดสิบใบ ฮัลโหลฮัลโหลลูกแก้วมาไหมลูกแก้ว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 อืม สองร้อยแปดสิบใบนะกูจะล้างตู้แล้วนะ จี เอ็ม ฮัลโหล จี เอ็ม นี่วันที่หนึ่งด้วยเฮ้ยมึงเห็นตุ๊กมีตัวเยอะหน่อยไม่ได้เลยแม่งจะล่อกูหมดตลอดโอเคสองร้อยเก้าสิบใบ วาดดาวแล้วกดข้ามครับในรอบสองร้อยเก้าสิบใบสองร้อยเก้าสิบใบสองร้อยเก้าสิบใบสองร้อยเก้าสิบ สามร้อยใบ ล้างตู้ กดจิ้มรูตูดไปหนึ่งทีแล้วกดข้ามรอบที่สามร้อยใบจะได้ไหมลูกแก้วน่ะลูกแก้วไหมอือสามร้อยกูไม่ได้ลูกแก้วด้วยไง อ๋อไม่เป็นไร ที่เปิดเยอะๆนี่คือไม่ใช่อะไรนะไม่ว่าจะได้ห้าดาวไวๆเออจะได้ห้าดาวไวๆนะ อ่ะโอเคตอนนี้ผมเปิดมาทั้งหมดสามร้อยใบนะทุกคนคือล้างตู้นะกูจะร้องไห้นะ <laughs> กูจะร้องไห้โอเคกดมาที่หน้าตัวละครเนี่ยครับแล้วกดมาตรงนี้ตรงนี้จะมีร่าง UR ไม่มีเนี่ยโอเคต้องกลับไปที่ร่างแรกเท่านั้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนไปที่ร่างแรกนะคลิปนี้คือผมจะปั้นนะครับปั้นในคลิปเลยนะแล้วก็ทำการรีวิวนะโอ้โหกูมีหินฮีโร่สิบเมตรแทนที่มึงให้ลูกแก้วกูมาก็จบแล้วนะครับกดไปก่อนเลยนะฟึบมาตอนนี้ผมรีคงรีของทิ้งไปหมดแล้วนะคือตอนนี้คือแค่ยัดดาวแล้วก็ทำการใส่ของเท่านั้นเนี่ยก็จะสามารถทำการรีวิวได้เลยนะก็กดปลุกตื่นไป เรียบร้อยโบ๊ะนี่ไงไปไง โบ๊ะเนี่ยไงเท่จัดเลยไงพันบักษาครับอัศวินจักรกลหรือว่าอัศวินขับเคลื่อน UR ตอนนี้เท่ากับเราได้ตัวละครใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเลื่อนไปหาก่อนนะปื้อว่ามันเท่ขนาดไหนนี่เป็นไงตึงจ่าพลังสิบเอ็ดล้านนะครับตอนนี้ passive หนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ skill ก่อนนะครับก่อนที่จะทำการปลุกตื่น passive สองนะก็โจมตีปกตินะเป้าหมายรายเดี่ยวนะสร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับแล้วก็นี่โจมตีเหนือขีดจำกัดนะครับโจมตีต่อเนื่องสามครั้งนะกับศัตรูเป้าหมายทั้งแถวนะครับแล้วก็สร้าง damage หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดเนี่ยแล้วก็จะสร้าง damage จริงหรือว่า True Damage นะครับ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของเรานะครับเมื่อโจมตีมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเจาะผ่านนะครับสถานะกันชนนะครับหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับแล้วก็นี่วิญญาณเครื่องจักรกว่าจะลด damage ที่ไม่ใช่ critical หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เมื่อตัวเองตายเนี่ยจะทำให้ฟื้นคืนชีพนะครับสูงสุดสี่ครั้งนะโอเคมา แล้วก็วิญญาณเครื่องจักรเหมือนกันเนี่ยก็คือ passive เนี่ยหากตัวละครใดๆเนี่ยเคลื่อนที่แล้วอยู่ในสถานะพ่ายแพ้นะครับจะคืนชีพทันทีนะครับเลือด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี เนี่ยครับแล้วก็ทำการไล่ ulti ด้วยความแรง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุด สี่ ครั้งเองนะโอเคเดี๋ยวผมจะมาทำการปลุกตื่น passive นะกดทะลวงไปโบ๊ะเข้ามาหนึ่งทีนี่ part สองนะครับจากคืนชีพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากกลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเค เพิ่มเลือดนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของ passive สองนะครับแล้วกดไปทางนี้โบอ่าเพิ่มพลังร่าง UR เนี่ยเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะป้องกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ เลือด หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคตอนนี้เป็น passive สองเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการเร่ง speed ในการปั้นจัดไป มาตอนนี้ผมก็ได้ทำการปั้นอัศวินขับเคลื่อนหรือว่าอัศวินจักรกลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพลังอยู่ที่ สี่สิบสอง ล้านนะครับเลือดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านเกือบ ยี่สิบห้า ล้านนะมาดูกันว่าตัวละครใหม่มันจะโหดขนาดไหนกดมาที่หน้าอันดับเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปหัวคนที่พลังไล่ๆกันนะครับก็จะเป็น Apple Seed นะครับพลัง สามร้อยห้า ล้านนะครับทีมที่เราจะไปเจอในวันนี้ก็จะเป็นยุงห้าดาวม่วงนะครับ จี โฟร์ ห้าดาวม่วงนะครับราชาทะเลสี่ดาวนะครับสี่ดาวม่วงนะเออแล้วก็เป็นคิงหกดาวห้าดาวม่วงนะเป็นแฟดหกดาวห้าดาวม่วงแล้วก็เป็นโบรอนห้าดาวม่วงนะมาดูกันว่าตัวละครใหม่ของเราจะโหดขนาดไหนนะครับโอเคเปิดสนามมาเป็นเรียบร้อยนะครับได้เวลาที่เราจะแสดงศักยภาพของอัศวินจักรกลแล้วนะครับโอเคฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาครับ buff มาแล้วก็มียุงคอยรับ damage ด้วยนะฝั่งตรงข้ามแต่เป็นคอโบลอสนะโอเคจะได้ไม่ต้องนานนะฟึบมาครับดาบแห่งแสงจากไฟประกายแสงนะไปก่อนหนึ่งทีครับฟึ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 บบุกเข้าไปหนึ่งทีเป็นงานตึงจัดนะครับสามสิบแปดล้านนะแล้วก็ดาบแห่งแสงจากฝั่งตรงข้ามนะทำงานนะฟึบฟึบปาสวนกันมาเหมือนกันนะสิบสองล้านโอเคเรายืนได้อยู่นะครับแล้วก็ได้เวลานะฝั่งตรงข้ามดาบแห่งแสงมาหนึ่งทีนะฟื้นมาครับปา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 โบเข้ามานะครับเก้าสิบสองล้านนะครับฟึบมาครับคราวนี้ก็ได้เวลาที่เราจะยังครับอาบแห่งแสงจากฝั่งตรงข้ามใหม่หนึ่งทีนะฟึบมาฟึบฟึบฟึบบุกเข้ามาหนึ่งร้อยแปดสิบแปดล้านนะดอกนี้ถือว่าแรงจัดนะครับแล้วก็ได้เวลาฟึบฝั่งเรานะครับดาวแห่งแสงสวนกลับไปนะโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ป่าไปฟึบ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 บุกเข้าไปเป็นไงเก้าสิบเอ็ดล้านเนี่ยโอเคฝั่งตรงข้ามก็ป่าสวนก็มาเหมือนกันนะครับดาวแห่งแสงจากแฟดฝั่งตรงข้ามฟึบฟึบบุกเข้ามาหูยสามร้อยสิบห้าล้านมาดอกนี้ถือว่าแรงจัดนะครับแล้วก็ได้เวลาดาวแห่งแสงจากฝั่งเรานะไปครับโดดขึ้นฟ้าไปฟึบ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 โบเข้าไปหนึ่งทีนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านนะครับแล้วก็ได้เวลานะครับดาวแห่งแสงจากฝั่งเราอีกหนึ่งทีครับไปครับฟึบ โดดขึ้นฟ้าแล้วก็ได้เวลาฟึบฟึบบุกเข้าไปไงสามร้อยสี่สิบแปดล้านนะฝั่งตรงข้ามยุงยังไม่แตกนะครับแล้วก็ได้เวลาฝั่งตรงข้ามนะดาวแห่งแสงมาหนึ่งทีครับฟึบปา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 โบเข้ามานะครับสองร้ ยี่สิบเจ็ดล้านโอเคอัศวินขับเครื่องของเราพร้อมที่จะทำงานแล้วโจมตีเหนือขีดจำกัดครับฟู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 บากเข้าไปหนึ่งทีหูยเจ็ดสิบเจ็ดล้านว่ะถือว่ารุนแรงจัดนะขนาดยังไม่มีอาวุธสามดาวนะยังเจ็ดสิบเจ็ดล้านนะถ้ามีอาวุธสามดาวจะแรงขนาดไหนนะโอเคแล้วฝั่งเราก็ปาดสวนก็ไปหนึ่งทีสามร้อยสิบหกล้านฝั่งตรงข้ามติดโล่ไปเนี่ยครับเราก็ได้แห่งแสงจากฝั่งตรงข้ามนะสวนกันมาฟูฟูฟูบุกเข้ามานะสองร้อยสี่ล้านโอเคเรายืนได้อยู่นะเราก็ได้เวลาราชาทะเลนะสะสมพลังจู่โจมฟุบต่อยขึ้นฟ้าแล้วก็ได้เวลาตั้มบังเข้าไปหนึ่งทีห้าร้อยหกล้านนะโอเคไหม ปึ๊บแล้วก็ด่าแห่งแสงนะครับจากฝั่งตรงข้ามปาดสวนกันมาหนึ่งทีบากเข้ามานะร้อยเจ็ดสิบล้านนะโอเคตอนนี้อัศวินขับเครื่องของเราติดโล่นะครับแต่ว่าฝูงยุงฝั่งตรงข้ามแตกมาเรียบร้อยนะครับราชาทะเลฝั่งตรงข้ามต่อยสวนกลับมาที่จักรพรรดิเด็กนะเข้ามาสี่ร้อยยี่สิบเก้าล้านนะครับเราติดโล่ไปสามนะฝั่งตรงข้ามติดโล่มาเหมือนกันนะครับแล้วก็ด่าแห่งแสงจากฝั่งตรงข้ามปาดสวนกลับมานะครับโอเคเข้ามายี่สิบห้าล้านนะครับตอนนี้เราติดโล่สามฝั่งตรงข้ามติดโล่สองนะครับด่าแห่งแสงจากแฟดฝั่งของเรานะครับได้เวลาฟุบปับปับบุกเข้าไปหนึ่งทีสี่ร้อยสิบสองล้านฝั่งตรงข้ามติดโล่ไปห้าตัวนะครับแล้วก็ได้เวลาโฮแกมสไตล์จากจักรพรรดิเด็กฝั่งเรานะไปครับปล่อยหมาเข้าไปกระดึกเข้าไปหนึ่งทีฟุบเข้าไปยี่สิบล้านนะครับโอเคแล้วก็ได้เวลานะแฟดฝั่งตรงข้ามด่าแห่งแสงมาหนึ่งทีครับโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ได้เวลาปับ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 เข้ามาหนึ่งทีเจ็ดสิบแปดล้านนะโอเคตอนนี้เราหายจากโล่แล้วก็หมัดทลายพระสุธาจากโกสึนะครับเหยียบพื้นหนึ่งทีแล้วก็หินทุ่มหัวตั้มเข้าไปแปดสิบล้านนะโอเคฝั่งตรงข้ามนะ จี โฟร์ ตายไปเรียบร้อยนะแดงแห่งแสงเนี่ยจับฝั่งตรงข้ามป่าสวนมาบุกเข้ามานะห้าสิบแปดล้านโอเคเรายืนได้อยู่แต่ว่าติดโล่นะครับแล้วก็ยุงนะครับดาวจรวดป่าสวนเข้ามานะฟุบเข้ามานะปากเข้ามาหนึ่งทีเจ็ดสิบเก้าล้านโอเคตอนนี้อัศวินขับเครื่องของเรานะโล่ เอ็กซ์ ศูนย์นะแล้วก็ด่าแห่งแสงจากแฟดฝั่งเรานะครับโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ป่าไปฟูฟูฟูปากเข้าไปหูสองร้อยเจ็ดสิบสามล้านฝั่งตรงข้ามนะหายไปสองนะครับแล้วก็ปืนใหญ่คำรามถล่มดาวจากโบลอสนะครับโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ดาวราชีมา เข้ามาห้าสิบเจ็ดล้านเนี่ยตอนนี้เรายืนได้อยู่แล้วก็ด่าแห่งแสงจากฝั่งเรานะป่าสวนกลับไปนะไปครับปะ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 โบเข้าไปนะเข้าไปเก้าสิบหกล้านนะโอเคดาบแดงทำงานนะฝั่งตรงข้ามหายไปสามนะเหลือแค่คิงตัวเดียวเท่านั้นนะครับเราก็ได้เวลาแสงความหวังจากคิงเราครับเด้งเรือฟิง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 โอเคมาครับจังหวะนี้ครับแล้วคิงฝั่งตรงข้ามเนี่ยแสงความหวังตอนนี้คืออัศวินกับเครื่องเรายังไม่ได้ตายสักรอบนะก็เลยไม่ได้ทำการไล่ ulti นะแต่ตอนที่ทำการ ulti นะก็ถามว่าแรงไหมก็แรงอยู่นะเพราะว่าเจ็ดสิบเจ็ดล้านนี่คือปาดปกติปาดธรรมดานะคือว่าไม่ได้ไล่ ulti ด้วยนะครับแล้วก็ <coughs> ยังไม่มีอาวุธสามดาวด้วยนะครับยังแรงขนาดนี้นะถ้าอาวุธสามดาวเข้าผมคิดว่าน่าจะหลักร้อยล้านสองร้อยล้านนี่น่าจะถึงอยู่นะเพราะว่า ตอนเนี้ย มันก็ยังไม่เป็นห้าดาวห้าดาวม่วงด้วยนะเพราะว่ามันเป็นสี่ดาวเองนะครับสำหรับตัวละครของผมนะครับซึ่งมันก็โหดอยู่แล้วนะแล้วก็เป็นตัวยืนที่แบบว่าถามว่ายืนได้ไหมคือถ้ามีโลโก้สื่อสำหรับผมนะผมว่ามันยืนได้นะแล้วก็ตัว เอช พี เนี่ยมันเล่นได้นานนะครับสำหรับเกมนี้นะคือเลือดยี่สิบล้านสามสิบล้านนะมันปั้นง่ายอยู่แล้วนี่ขนาดผมปั้นวันแรกเนี่ยเลือดยังยี่สิบห้าล้านแล้วก็ปิดฉานนะโจมตีเหนือขีดจำกัดปับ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 โอ้โหตัวเดียวยังแปดสิบล้านอ่ะเออตัวเดียวยังแปดสิบล้านนะตึงจัดนะผมก็ได้ทำการรีวิวอัศวินจักรกลหรือว่าอัศวินขับเคลื่อน UR ให้ทุกคนได้รับจนจบแล้วนี่ครับก็ประมาณนี้เลยนะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบอย่าลืมส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะครับส่วนใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหน